ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมสู่ช่อง Kan Scala นะครับผม ไม่ถ่ายแล้วนอนดีกว่า เดี๋ยวถ่ายก่อนสิ แน่นอนนะครับผมเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนานมากๆเลย นานโคตรๆเลยแหละบอกอย่างนี้เลยนะฮะคอมก็ดันมาเจ๊งอีกนะฮะเผื่อใครยังไม่รู้ไปดูในฟังการบ่นนะครับผม <laughs> แล้วก็แน่นอนนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมเองก็รอคอยที่จะเปิดมานานมากแล้วนะครับเก็บกดมานานมากทุกคนนะเปิดกันไปหมดแล้ว แล้วผมเพิ่งได้มาเปิดกันตอนปีนี้อะเปิดข้ามปีเลยอะนั่นก็คือ CD และก็ Photobook ของซิงเกิลที่ 2 ของ CGM48 นั่นเองนะครับผม Melon Juice มาสักทีจริงๆเอาของมันมาเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนะฮะแต่ผมเพิ่งมาได้เปิดวันนี้คือมาเปิดข้ามปีเลยอะแล้วก็ตอนนี้ของนะครับผมก็อยู่ตรง หน้าทุกคนแล้วนะครับ นี่อยู่ตรงนี้แล้ว ผมสั่ง CD นะครับแล้วก็ photobook มาอย่างละ1เท่านั้นเองนะครับผม CD 1 แล้วก็ photobook 1นะครับเหตุผลก็นะก็มีเผื่ออัลบั้ม3ด้วยมีเผื่อ two shot ไว้ด้วยนะครับผมก็เลยสั่งน้อยมานิดนึงนะครับก็เข้าใจด้วยนะเอาละใน CD แล้วก็ photobook ของซิงเกิลที่ 2 ของ CGM48 นะครับผมก็ที่แถมมาก็จะมีรูปสุ่มนะครับผมรูปสุ่มก็จะแบ่งเป็นเซมบัสึแล้วก็ Undergirl นั่นเองนะครับผมสำหรับรูปสุ่มของเซมบัสึนะครับผมก็จะมี 2 แบบนะครับผมเป็นแบบชุดใน MV แล้วก็เป็นแบบชุดเซมของ Melon Juice นั่นเองนะครับส่วน Undergirl ก็เป็นเพลงรองนั่นเองครับเพลงโอโตนะเอโนมิจินั่นเองนะครับหรือเพลงเส้นทางของผู้ใหญ่นั่นเองนะครับผมทั้ง 9 คนนะครับผมก็จะมีรูปเดียวนะครับผมจะมีแบบเดียวนะครับก็1ใน 2 แผ่นเนี้ยสิ่งที่ผมหวังมากเลยนะครับผมนั่นก็คือคามิโอชิของ CGM48 นั่นเองนะครับผม JJ ครับ หวังว่าประเดิมปี 64 จะต้องมีรูป JJ สักรูปหนึ่งนะโอเคไม่เสียเวลาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลย โอเคแกะกล่องออกมาเลยอันนี้ CD อันนี้ photobook นะวางไว้ก่อนห่ออย่างดีเลยนะแกะก่อน โอเคแกะออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ CD และก็ photobook Melon Juice นี่ซื้อมาอย่างละหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสิ่งแรกก็ซื้อมาเท่านี้แหละนะฮะจะเริ่มเปิดอันไหนก่อนดีเนี่ย <laughs> มาเริ่มที่ CD ก่อนไหมนะฮะเป็น main หลักเลยนะฮะมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเริ่มที่ CD ก่อนดีกว่านะครับทุกคนคัตเตอร์ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหโอเคมาเริ่มที่ CD กันก่อนเลยนะทุกคน
A few moments later.
มาดูด้านในกันดีกว่านะครับทุกคนโอเคมาเริ่มดูด้านในเลยดีกว่าพอด้านง่ายหน่อยนะฮะนี่ด้านในเป็นอย่างนี้ทุกคนนะฮะนี่ด้านหน้านะครับผมเป็น16เซมบัสึของซิงเกิลที่2นั่นเองนะครับผม center ก็คือซิตาแล้วก็คันนิงนั่นเองนะครับผมเป็น double center นะฮะด้านหลังนะครับนี่น่ารักเลยนะฮะ2คนนะครับผม center ของเรานะฮะนี่แล้วก็มีรายละเอียดเพลงด้วยนะครับมี3เพลงนะครับผมนั่นก็คือเพลง Melon Juice เพลง Otona Enomichi นะครับผมเป็นเพลงที่2นะฮะเพลงที่3ก็คือดาเรกาโนะตาเมนี่นะครับผมเพื่อใครสักคนนั่นเองนะจ๊ะอ่านถูกใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็อีก3เพลงนะครับเป็น off vocal นั่นเองนะครับด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาดูด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไงว้าวนี่นะฮะ CD ออกมาเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหสวยงามนะครับผม Melon Juice นะฮะอันนี้ก็ booklet ของเรานะฮะเดี๋ยวขอดูด้านในอันนี้ปกอยู่แล้วนะฮะนี่เปิดออกมาก็เป็น double center เลยนะครับผมสีตาคณิงนะฮะตรงนี้เป็นรูปโอ้โห สวยเฮ้ยพระเจ้าโอ้โหสวยงามมากโอ้โหกางออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะด้านหลังนี้ก็ตรงนี้เป็นเนื้อเพลงนะครับผมทั้ง3เพลงเลยนะฮะแล้วก็เป็น double center นะครับผมนี่แล้วก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับผมอ่ะมีประมาณนี้แหละนะฮะโอเคขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งใน CD แน่นอนนี่ครับรูปสุ่มอยู่ตรงนี้ฮะนี่รูปสุ่มอยู่ตรงนี้นะครับมาดูที่รูปสุ่มกันดีกว่านะครับทุกคนว่าในรูปสุ่มใน CD เนี่ยผมจะได้ใครเอากระดาษนี้ออกก่อนมาดูรูปแรกกันครับผมใน CD นะฮะพร้อมกันนะทุกคนพร้อม3 4ผมก็หวังไว้ว่าจะเป็นเจเจนะตอนนี้รูปแรกขอใครก็ได้ก่อนนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าเป็นใครนะครับ อุ้ยใครอะ
ใครอะ
นีนี่ใช่ไหมนีนี่ใช่ไหมอะเอ้ยเดี๋ยว งงอยู่ตอนนี้ทุกคนผมพูดถูกใช่ไหมรูปนี้คือรูปของนีนี่ใช่ไหม <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็คล้ายๆอยู่นะน่าจะเป็นนีนี่นะฮะได้นีนี่นะครับผม <laughs> ขอโทษด้วยนะครับยังจำ member ใน CGM48 ยังแบบไม่ครบทุกคนเลยนะฮะพยายามจะจำหน้าให้ได้นะฮะน่าจะใช่นะนีนี่นะก็รูปแรกก็เป็นนีนี่นะครับผมก็ใช่นีนี่ใช่ไหม
Nope.
มาต่อกันที่ photobook กันมั่งดีกว่านะครับทุกคนมาดูกันนะครับผมว่าด้านใน photobook ของซิงเกิลที่2เนี่ยเป็นยังไงนะฮะอันนี้ต้องใช้กรรไกรตัดแล้วอะเดี๋ยวขออนุญาตไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งโอเคได้กรรไกรมาแล้ว ด้านหลังนี้ก็จะมี music card นะครับผมแล้วก็มีรูปสุ่มอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมขออนุญาตวางรูปสุ่มไว้ก่อนนะครับผม เรามาดูใน photobook หรือว่า music card ก่อนดีมาดู music card ก่อน music card ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะซิงเกิลที่2 Melon Juice นะครับด้านหลังนะครับนี่เป็นโค้ดเอาไว้ redeem ในแอป IM48 นะครับผมเอาไว้ฟังเพลงนะครับแล้วก็มาดูใน photobook กันดีกว่านะครับผมในด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเหมือนกันเลยนะฮะก็ทำออกมาดีเลยนะเนี่ยนี่เปิดมาด้านในนะครับผมนี่เป็นโลโก้นะฮะซิงเกิลที่2 Melon Juice นะฮะ นี่ว้าวทำออกมานะฮะแต่ละรูปนะฮะว้าวถ่ายออกมาดีเลยนะเนี่ยว้าวสวยน่ารักนะเปิดไล่ไปเลยนะฮะว้าวลูกสาวทั้งสองคนนะฮะน้องพันธุ์กับน้องมิ้วนะฮะลูกสาวนี่น่ารักน่ารักน่ารักนี่รีนานะครับคุณเชียนินนะฮะไข่หวานว้าวสวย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  มาลุ้นรูปสุ่มกันดีกว่านะครับ ผมขออย่างเดียวมีเจเจได้ไหมมีเจเจได้ไหม <laughs> มาดูกันดีกว่านะครับผมว่ารูปใน photobook เป็นของใครนะจ๊ะขอดึงกระดาษนี้ออกก่อนเดี๋ยวมันบังกล้องมองไม่เห็นเอามาดูกันดีกว่ารูปนี้จะเป็นของใครพร้อม ไปเลย เฮ้ยเจเจมาหน่อยนะลูกนะประเดิมปี64ให้มันชื่นใจหน่อยได้ไหมนะมาดูกันดีกว่ารูปนี้เป็นของใคร ว้าวใครอีกแล้วเนี่ยใครอีกแล้วเนี่ย <laughs> สับสนอยู่ตลอดเลยน้องเหมยใช่เปล่าอ่ะอันนี้น่าจะน้องเหมยนะคะได้ชุด MV นะฮะถ้าจำผิดจำถูกขออภัยด้วยแล้วทุกคนเพราะว่าผมยังจำไม่ได้ครบทุกคนจริงๆผมขอโทษด้วยรูปใน photobook นะครับผมได้เป็นน้องเหมยนะครับผมถูกไปเนี่ย โอเคครับผมเราก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมว่า CD Photobook ของซิงเกิลที่ 2 ของ CGM48 Melon Juice ผมได้ใครมาบ้างนะครับหลังจากที่ได้ถามพี่ๆในกลุ่มแล้วนะครับผมก็คือผลสรุปออกมาก็คือได้เป็นของนีนี่และก็น้องเหมยนะครับผม <laughs> เกือบจำผิดแล้วไหมล่ะ ขอโทษจริงๆนะฮะจำไม่ได้จริงๆนะครับผมก็น้องนีนี่นะครับผมได้เป็นชุดเซมของ Melon Juice นะครับน้องเหมยนะครับผมเป็นรูปในชุด MV นะครับนะฮะก็ได้2รูปนี้ไปนะครับประเดิมปี 64 JJ ก็ไม่ออกมาแล้วไม่เป็นไรใช้เงินแก้ปัญหาเอานะฮะ ก็ได้เปิดกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ CD และ Photobook ซิงเกิลที่ 2 ของ CGM48 Melon Juice นั่นเองนะครับใครได้รูปใครกันมาบ้างลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมมาแชร์กันว่าได้รูปใครมาบ้างนะถ้าได้ JJ บอกผมนะ และก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือไลฟ์สไตล์ของเราใน EP นี้นะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ คลิปใหม่นะครับก็จะมาในแต่ละช่วงสัปดาห์ของวันพุธเช่นเคยนะครับผมแต่จะมาในช่วงสัปดาห์ไหนก็ต้องรอติดตามกันให้ดีๆแล้วกันนะครับผมอาจจะมี late ไปวันหัสวันศุกร์มั่งนะครับผมก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมย้ำอยู่ตลอดอย่างนี้เลยนะฮะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนั่นเองนะครับฝาก Facebook Fanpage ไปด้วยละกันนะครับผมทั้ง Twitter แล้วก็ IG ด้วยนะฮะฝากกดติดตามมาพูดคุยกันได้นะครับผมนี่ทิ้งไว้ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้แล้วนะครับผมทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับฝากด้วยละกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมคลิปนี้น่าจะได้ลงช้ามากแน่นอนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับทั้ง2คลิปนะครับผมทั้งคลิปเปิด CD ไลร่าแล้วก็คลิปนี้นะครับผมที่ต้องลงช้าเพราะคอมผมเจ๊งจริงๆนะฮะตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็คอมกำลังซ่อมอยู่นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันด้วย2รูปนี้นะครับผมน้องนีนี่แล้วก็น้องเหมยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมกับไลฟ์สไตล์ใน EP ต่อไปนะครับ บาย บ๊ายบายครับทุกคน